โอ้โห มันหนัก
อันนี้รูบิก
ใช่รูบิกยักษ์ นี่ แล้วก็อันนี้มีเยอะเลยมีตัวจับเวลาด้วย1 2 3สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เกลลี่กำลังขนรูบิกอีกแล้วค่ะ ไปเล่นบ้านใครคะวันนี้
บ้านผักบุ้งค่ะ
วันนี้เราจะไปบ้านผักบุ้งแฟมิลี่นะคะทุกคนนี่ มาเดี๋ยวเราจะขนรูบิกไปด้วย วันนี้เราจะเอารูบิกยักษ์ไปนะคะ นี่ แล้วก็อันเมื่อวานที่เราซื้อมาใหม่ทุกคนนี่ อันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
3อันแบบนี้เลยนะคะ นี่เต็มกล่องเลยอ่ะปาเอาเข้ารถเลย ตอนนี้เราเตรียมของไปว่ายน้ำบ้านผักบุ้งด้วยนะคะ อยู่ในกล่องนู้นเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
ใช่ นี่เกลลี่เอาของขึ้นรถแล้วไปค่ะ ตอนนี้เกลลี่กำลังเอาของเอาชุดว่ายน้ำไปใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่อที่จะไปว่ายน้ำบ้านผักบุ้งนะคะ เอาชุดว่ายน้ำไปแล้วลูก
ใช่
โอเคค่ะทุกคนนี่เราไม่ได้เจอผักบุ้งนานแล้วเนาะวันนี้เราจะไปบุกบ้านกันเลยนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามคลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบกันนะ โอเคปะเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเล
ไป
ยนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปบ้านผักบุ้งใช่ไหมคะเกลลี่
ใช
ไปเดี๋ยว่เราไปเจอกันบ้านผักบุ้งเลยค่ะ
ไป
ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว
นี่นะเป็น
สวัสดีค่ะผักบุ้งนี่โอ้ยวันนี้ผักบุ้งจัดฟันมาด้วยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิโอ้ยพี่เกลลี่อยากทำใช่ไหมอยากทำ
สวัสดีค่ะ
ฟันน้ำนมยังไม่หมดเลยจ้า
มากเลย <laughs> นี่รูบิกวันนี้เราเอารูบิกมาเล่นกับผักบุ้งด้วย
ปะโต อันนี้รูบิกเหรอคะเนี่ย
ค่ะรูบิกยักษ์ลองจับดิลองจับดูยกซี่หนักไหม โอ้โห มันหนัก
อันนี้รูบิก
ใช่รูบิกยักษ์ นี่แล้วก็อันนี้มีเยอะเลยมีตัวจับเวลาด้วยผักบุ้งเล่นเป็นไหมคะรูบิก
ไม่
ไม่เป็นใช่ไหมว่ามันต้องใช้สูตรของใครของมันเนาะ
คือ หนูไม่น่าเชื่อว่ามีรูบิกอันนี้บนโลกเลย
อ๋อรูบิกยักษ์เหรอเฮ้ยเก๋
ค่ะ
มันมีใหญ่กว่านี้อีกเธอ
เพิ่งสั่งมาเหมือนกันมันมีใหญ่กว่านี้อีก
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีอันจิ๋วใช่ไหม
แบบ
อันใหญ่มาก
มันอันใหญ่ไปเปล่า
<laughs> อันใหญ่คือต้องเล่นสองมือใช่ไหมพี่เกล
ใช่
ต้องเล่นสองมือนะคะ
เนี่ย
นี่
หนู <laughs> ตะลึงกับอันนี้มาก
ใช่ตะลึง
นี่ได้แล้ว
ไปเดี๋ยวเราก็ยกเข้าไปในบ้านกัน
นี่อันนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่
เฮ้ยเราเอายกไปไว้ตรงโต๊ะอันนั้นดีกว่าพี่เกลโต๊ะตรงสระน้ำอ่ะโอเคไหมไปยกไปกัน
ได้
ไปยก
แบ่งให้ผักบุ้งได้ไหม
ได้
จะไหวไหม
โอ้ย
ไปช่วยกัน
โอ้ยยกไปคนเดียวเลยเหรอ
ได้ไม่เป็นไร
แต่เขาจะไปไว้ตรงเก้าอี้สระน้ำนะคะไป
ไม่แน่ว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
20 30 32
นี่ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเล่นตรงนี้นะคะเล่นน้ำ
นี่บ้านผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเลี้ยงปลาฉลามด้วย
<laughs> อุ้ยทำไมมีปลาฉลามด้วยอะทำไมมีปลาฉลามด้วยว้ายว้ายกลัวกลัวไม่ใช่ของปลอมอันของปลอม ของปลอมไม่ใช่ของจริง อ้าวไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านเนาะไปกินข้าวกันอะไรกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมาเล่นน้ำกันเนาะไป
พอลูก แล้วเธอน้องเกลลี่
นี่นะคะตอนนี้ธันวามาเรียกพี่เกลไปเล่นน้ำแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
สลาม
สลาม นี่ สลามสีม่วงกับสีชมพูนะคะ ทุกคนอุ้ยมีเยอะมากเลย นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เกลลี่กับผักบุ้งไปเล่นน้ำกันแล้ว ตอนนี้วิ่งไล่แปะเหรอ ธันวาลงมาเร็วธันวา ธันวาครับลงมาเร็วธันวากระโดดมาธันวากระโดดกระโดด
ไม่ใช่ฉันจะไปแถวที่บันได
กลัวอยู่เอายุย หนาวหนาวหนาว น้องหนาวพี่เกลหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
สบาย
เอาใหม่เอาใหม่โดดใหม่ เอามาหนึ่งสองสาม ว้าวปลาฉลามมาแล้ว
ว้าวน้ำไหม ว่ายน้ำที่
เอาไหม
เฮ้ยเอา
ทุกคนปลาฉลาม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย ถึงเวลาเกลลี่กลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะ เกลลี่กลับบ้าน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะแม่เกด
ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
โอ้เราปลื้มใจกับรูบิกยักษ์มาก
ไปบ๊ายบายกันบ๊ายบาย พี่เกลต้องเข้าฝั่งนี้สิ เข้าฝั่งนี้
แม่นั่งด้วย
เข้าไปก่อน ไป ตอนนี้ธันวาขึ้นรถไปแล้วนะคะ